โอเคครับ มาเซอร์วิสลูกค้าครับ ประกันเบิดแล้ว มาเซอร์วิสให้เพิ่น เบรกเกอร์มันไหม้ครับ <coughs> อาจสิใช้แอมป์น้อยไป กะว่าถ้าเป็นหยังก็ให้มันตัดได้ตัดได้หยังนะ ความหมายผม ให้เปลี่ยนเป็น 500 โวลต์ แอมป์นี่ ตัวนี้อยู่ประมาณ 20 แอมป์ครับ ตัวนั้น 32 แอมป์ ตัวนี้เป็นปั๊มของเคนโตครับ นี่เป็นรอบมอเตอร์ กระแสในแดด แดดบ่มีครับ แดดบ่มี นี่เป็นกำลังวันแผงผลิตครับ โวลต์ 150 รอบกำลังขึ้นครับ แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว ตามแดดครับ แดดแฮง น้ำก็แฮง นี่เป็นใช้เป็นแผง 400 วัตต์ครับ ของ LV สี่แผง เป็นปั๊ม 1,500 นี่ละ ผมจำบ่ได้ว่าเป็นปั๊ม เอาเบิ่งน้ำครับ เอาเบิ่งน้ำ น้ำมัน 20 กว่าเมตรครับ บ่อนี่ ถ้าจำบ่ผิด มันเป็นท่อ 2 นิ้วครับ มีปากสูบครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าไหลแฮงครับ ประกันเบิ่งดูแลตลอดครับ เพราะผมบ่ได้รับงานไกล เลาะๆ แถวบ้านเป็นหยังมาก็แล่นไปเบิ่งให้เพิ่นโลด เปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่ให้ตัวหนึ่งครับ ก็คิดเฉพาะค่าของค่าน้ำมันเล็กๆ น้อยๆ แต่ภายในระยะประกันก็ฟรีเบิดครับ แล่นเบิ่งให้เพิ่น อันนี้ก็ต่อไว้แต่ใช้สว่านหินเจีย หรือใช้ตัวชาร์จแบต 12 โวลต์ได้ครับ แต่บ่ได้ผ่านชาร์จเจอร์ อันนี้ก็ต่อแผงหนึ่งออกไปใช้ครับ เฮ็ดไปให้เพิ่น เผื่อเพิ่นอยากใช้ เฮ็ดไปโดนแล้วล่ะ จักเพิ่นใช้จั่งใด ปุ๊บ มันต่อสายไฟไป เนาะ น้ำก็ไหลแล้ว เสร็จภารกิจ ให้ก็ได้กลับ บอกให้มาเบิ่งให้ก็แล่นมาเบิ่งให้เพิ่น เนาะ เบิ่งอีกไหมครับ ช่วงแดดดีๆ ว่าไฟมันมีประมาณใด แผง LV LV นี่ขึ้นชื่อเรื่อง <coughs> ไฟดีครับ พวก LV รอบมอเตอร์ฟาดไปแล้วครับ เกือบ 3,000 รอบ กระแสพุ่น 9 แอมป์ ว้า ผลิตไฟเกือบ 1,500 วัตต์ครับ เกือบมันเต็มสเปคนั้น สเปคมันน่าจะ 1,500 วัตต์มั้งครับ นี่เป็นโวลต์ ถือว่าไฟแฮงครับ แผงตัวนี้ คุณภาพโอเคครับ ของ LV นี่ คุณภาพเขาสุดยอดครับ ผลิตไฟเต็มประสิทธิภาพครับ บ่เต็มหรอก เกือบเต็มครับ แดดบดครับ น้ำก็ไหลจวดลง เอา ส่ำนี้ล่ะครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ